คุณเคยเป็นไหมคะ รู้สึกว่าเหนื่อย เวลาที่คุณเหนื่อย คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆมันไม่ใช่ร่างกายหรอกที่เหนื่อย แต่คุณเหนื่อยมาจากข้างใน คุณเหนื่อยใจ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหว คุณไม่อยากไปต่อ ทุกคนคะ ครูเก๋อยากให้คุณคิดว่า ถ้าคุณเหนื่อย จริงๆแค่คุณพัก คุณก็หาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณจนน่ะ คุณพักยังไงมันก็ไม่หายนะคะ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาต่อสู้กับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณรู้หรือเปล่าว่าคนเราทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัว ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดึงศักยภาพนั้นออกมาใช้ตอนไหน ตราบใดที่คุณยังตื่นลืมตา ขึ้นมาหายใจได้ในทุกๆวัน แปลว่านั่นคุณเก่งมากแล้วค่ะ และวันนี้ครูเก๋เองอยากจะให้กำลังใจทุกคนด้วยการเอาข้อคิดมาให้กับทุกคน 12 ข้อ เผื่อว่าคุณเองจะเอาไปใช้เยียวยาจิตใจของคุณในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้า ให้คุณพักให้ไหว แล้วก็ค่อยไปต่อนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้คุณค้นหาตัวเองให้เจอ ให้คุณใช้ชีวิต ให้มันสมกับการที่คุณเกิดมาเป็นตัวของตัวคุณเองค่ะ พูดง่ายๆ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของคุณ ไม่ต้องมีมาตรฐานความสุขที่มันสูงนัก ถ้าคุณมีมาตรฐานความสุขที่ต่ำ คุณจะสามารถมีความสุขกับสิ่งง่ายๆรอบตัวคุณได้เลยค่ะ อย่างเช่นคุณได้กินอาหารอร่อย ก็มีความสุขแล้ว คุณได้มีบ้านของคุณที่อยู่ คุณไม่ปวดท้องประจำเดือน คุณไม่รู้สึกว่าปวดขาเวลาเดินไปทำงาน คุณไม่รู้สึกว่าวันนี้รถติด เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันของคุณ มันสามารถทำให้คุณมีความสุขได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ การหยุดพักไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ แต่คุณหยุดเพื่อที่จะกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วคุณจะได้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น เหมือนเคยมีคำกล่าวที่เขาพูดว่าถ้าเวลาที่เราจะกระโดดนะคะ เรายืนอยู่กับที่แล้วกระโดดเลยอ่ะ มันจะกระโดดได้ไม่สูงแล้วก็ไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าคุณน่ะยอมที่จะถอยหลังออกไปสักก้าว แล้วค่อยวิ่งไปกระโดด รับรองว่าคุณจะไปได้สูงและไปได้ไกลมากกว่าเดิมค่ะ ข้อที่ 3 คุณจะต้องเปลี่ยนจากคนที่คอยเอาแต่กดดันตัวเอง ให้เป็นคนที่รู้จักขอบคุณ รู้จักชมเชยตัวเองซะบ้างนะคะ คำขอบคุณหรือว่าชมเชย คุณอาจจะให้กับคนอื่นมานักต่อนักแล้ว คุณเคยคิดบ้างไหมว่าบางครั้งคุณอาจจะไม่เคยขอบคุณตัวของคุณเองเลย เชื่อครูเก๋สิ คุณผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ คุณโคตรเก่งเลย ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ ข้อที่ 4 บางทีชีวิตเราก็มัวแต่วิ่งไขว่คว้าจนเราเหนื่อย บางคนเหนื่อย บางคนเครียด บางคนท้อแท้ บางคนอยากจะหยุดพัก จริงๆแล้วคุณพักได้ค่ะ อนุญาตให้ตัวเองได้หยุดพัก พักให้หายเหนื่อย แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไปค่ะ ข้อ 5 คุณต้องยอมรับไปเลยค่ะว่าชีวิตของตัวคุณเองไม่ได้สมบูรณ์แบบ คุณจะต้องเข้าใจด้วยว่าไม่มีใคร perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างก็มีข้อบกพร่องด้วยกันทั้งนั้น ต่อให้คุณเห็นว่าบางคนเขามีชีวิตที่ดี คุณเห็นเขารวยมากๆ แต่เชื่อเถอะ เขาก็จะมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจในตัวเอง หรือเขาจะมีบางอย่างที่เราไม่รู้อยู่นั่นแหละ ว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ในเรื่องนั้นๆ ข้อที่ 6 ชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอน สิ่งไหนที่ชอบและคุณอยากจะทำ ลงมือทำในตอนนี้ เดี๋ยวนี้ วันนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอว่า เอาไว้ให้ฉันพร้อมก่อน เอาไว้ให้ฉันมีเวลาก่อน เอาไว้ให้ฉันมีนู่นมีนี่มีนั่นก่อน โอ้โห ถ้าคุณคิดไปมากขนาดนั้นน่ะ คุณไม่ได้ทำหรอก เริ่มที่จะทำจากเรื่องง่ายๆที่คุณทำได้ก่อน ทำอะไรก็ได้ที่ชีวิตคุณเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่เอาแต่จมปลักอยู่กับความเครียดแบบนี้นะคะ ข้อ 7 คุณอย่าคาดหวังอะไรเยอะแยะ เพราะว่าหลายๆคนจริงๆแล้วเวลาที่เจ็บอะไม่ได้เจ็บจากการที่คนอื่นทำให้คุณเจ็บนะ แต่คุณเจ็บเพราะคุณคาดหวังกับคนอื่นแล้วเขาไม่ได้ดั่งใจคุณต่างหาก คุณก็เลยรู้สึกผิดหวัง กลายเป็นว่าบาดแผลที่เกิดขึ้น กลายเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่ทำร้ายตัวเองเปล่าๆ เพราะฉะนั้นลดความคาดหวังจากคนอื่นลงค่ะ ข้อที่ 8 ค้นหาทางสายกลางให้กับชีวิตของคุณ แล้วก็หาที่ที่เหมาะๆที่มันจะเหมาะสมกับตัวคุณเอง ให้คุณมีเวลาได้ใช้ชีวิต ได้อยู่เงียบๆทบทวนตัวเอง ได้ดูแลสุขภาพของคุณบ้าง น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ ข้อ 9 อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะมีความรัก การอยู่คนเดียวบางทีคุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้ หรือถ้าคุณมีความรักอยู่ ครูเก๋ก็ขอให้คุณมีความรักที่มีความสุข และก็มีโอกาสที่จะให้เวลาที่ต่างฝ่ายต่างได้มีช่องว่างหรือว่ามีสเปซอย่างที่เขาบอกว่าเขาก็ได้เป็นตัวของตัวเอง คุณก็ได้เป็นตัวของตัวคุณเอง ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลา หรือไม่ต้องไปบังคับกะเกณฑ์ชีวิตของกันและกันตลอดเวลาค่ะ ข้อ 10 คุณต้องกล้าที่จะเอ่ยคำขอโทษ กล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณทำผิดพลาด แล้วต้องเอาสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียนนะคะ ไม่ใช่ทำผิดแล้วก็ขอโทษ แล้วก็ทำผิดซ้ำๆซากๆในเรื่องเดิม แต่ต้องเอามันมาเป็นบทเรียนว่าคุณจะไม่ทำผิดแบบเดิมอีกแล้วค่ะ ข้อ 11 ลบความทรงจำที่เลวร้ายให้ทิ้งไป เหลือเก็บไว้เพียงความทรงจำที่สวยงาม ไม่มีใครไม่เคยผ่านเรื่องเลวร้ายหรอกค่ะ ทุกคนต่างก็มีชีวิตที่ผ่านเรื่องที่ไม่อยากจะจดจำด้วยกันทั้งนั้น แต่อย่าลืมนะคะว่าเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ เราคาดหวังกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือการอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าอดีตบางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด อดีตบางอย่างมันเลวร้ายจนเกินไป ลืมมันไปซะบ้างก็จะดีนะคะ ปิดท้ายด้วยข้อ 12 คุณอย่าลืมเก็บซ่อนความรู้สึกของตัวคุณเองไว้ ปลดปล่อยความเศร้าออกมาบ้าง ยอมรับความเศร้าของตัวเองให้ได้ แล้วจิตใจของคุณจะดีขึ้นค่ะ บางทีการที่คุณมีใครสักคนเอาไว้ให้คุณคอยระบายให้ฟัง ว่าคุณรู้สึกไม่ไหว คุณรู้สึกเหนื่อย คุณท้อแท้ คุณหมดหวัง ถ้าคุณมีใครคนนั้น คุณก็เล่าให้เขาฟังได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี คุณอาจจะเล่าหรือบอกกับตัวเองก็ได้ หรือวิธีการหนึ่งที่มันใช้แล้วมันได้ผลมากๆ ก็คือหากระดาษมาแล้วก็เขียนระบายค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายดีกว่าที่คุณจะเก็บมันไว้คนเดียวนะคะ ครูเก๋ก็หวังว่าถ้าตอนนี้ใครที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปไม่อยากจะไปต่อแล้ว ก็ขอให้คุณอย่าลืมที่จะอนุญาตให้ตัวเองหยุดพักบ้าง พักให้ไหวแล้วค่อยไปต่อนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ